ทุกคน ดูเชอร์รี่สิคะ ลูกโตโต แต่ก็ยังไม่โตเต็มที่นะคะ เขายังไม่แดงเต็มที่นะคะ สามีไปเก็บมาเมื่อกี้ จากต้นสดๆเลยค่ะ ลูก กำลังดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้ สาวเหนือคนเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือวันนี้จะเป็นปอบนะคะ มากินลาบค่ะ พี่ๆจ๋าวันนี้น้องขวัญได้ทำลาบนะคะ เป็นลาบเนื้อวัวนะคะ ลาบดิบแต่ว่าใส่เครื่องในสุกนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ หนวดปลาหมึกทอดนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ วันนี้จะกินข้าวเหนียวอีกแล้ว มีใจอยากกินลาบมากเลยค่ะ มาค่ะ มากินกับน้องขวัญค่ะ ใครมีใจตามมานะคะ มากินลาบกันค่ะ ลาบเหนือค่ะ มามามา วันนี้แบบ ปรุงสุดแซ่บมาก มีใบมะกรูดด้วยค่ะ ชอบกินมากใบมะกรูด อืม มามามา กว่าจะมากินข้าวได้นะคะ ต้องรอสามีขึ้นไปข้างบนค่ะ พี่แกก็ลีลามากค่ะ โอ้โห รู้ว่าเมียจะทำคลิปนะคะ ก็อืม เออระเหยลอยชาอยู่นั่นแหละค่ะ อืม แซ่บสุดสวิงลิงโก้เลยค่ะ อืม อีกอะมักขนาด อืม หอม คำใหญ่ๆค่ะ วันนี้เป็นสาวเหนือเต็มตัวนะจ๊ะ วันนี้เป็นสาวเหนือกะเจ้า อืม ลืม ลืมแตะหนวดปลาหมึก อืม กรอบมาก วันนี้ทำสะใจมากค่ะ เผ็ดขนาดเลยเจ้า กำใหญ่ๆอืม มาพี่น้องมากินข้าวด้วยกัน มีตัวเด้อ เชอรี่ เก็บจากต้นสดๆเมื่อกี้นี่เองค่ะ สามีไปเก็บนะคะ น่าขนาดเลย ลูกเขายังไม่แดงเต็มที่นะคะ แต่ว่าไม่รอให้แดงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนก็ลงแล้วก็ ถ้าฝนลงเยอะใช่ไหมคะ ฝนตกเยอะก็จะเป็นแมลงค่ะ แมลงจะไปเจาะนะคะ ก็เลยต้องเด็ดมากินก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ทันนกค่ะ นกมากินดีมากทุกเช้านะคะ ต้องตื่นไปไล่นกนะคะ ผักหอมป้อม มาเจ้ามาเจ้ามากินด้วยกันเจ้า วันนี้นะเจ้าก็จะอู้ไทยปะแลดหน่อยเด้อ อู้อู้ตึงภาษาเมือง อู้ตึงภาษาไทยนะเจ้า มามามากูคนกูคนมากินข้าวด้วยกัน ลาบลาบ เหมาะขนาด ลาบงัว ทอดหนวดปลาหมึกเจ้า กรอบกรอบ หนวดปลาหมึกอืมกินกับข้าวเหนียวล้ำขนาด เข้ากันดีเจ้า คลิปนี้ก็ขอสุมาอภัยด้วยนะเจ้า อู้ตึงภาษาเหนือ อู้ตึงภาษาไทยนะเจ้า อู้ตึงภาษาเหนือ อู้ตึงภาษาภาคกลาง ภาษาไทย อ๋อ คือเติงหาบ้าน อยากกินซ่า ซ่าเนื้อ ซ่าสะดุ้งบ่ต้องให้มันสุกล่ำนะเอาหมอกมันให้มันสะดุ้งเอากระป๋อยเนาะ ไข่ยังบ่เคยกินอ่า ลาบกับใบบักกูดอ่อนนะลองนะเจ้าล้ำ แต่ต้องว่าให้มันเป็นใบบักกูดอ่อนนะเจ้าใบมะกรูดอ่อนนะคะ เอาใบอ่อนๆนะคะมากินกับลาบกับอะไรนะอร่อยค่ะ หอมมาก อืม อืม กำใหญ่ๆกำใหญ่ๆ ขาดแอล วันนี้บ่ได้เติมแอล มามา มากินด้วยกันเจ้ามากินด้วยกันเจ้า กินคนเดียวบอกค่อยลำเต่าใด กินคนเดียวบอกค่อยลำเต่าใดแต่ว่าจะหมดแล้วเจ้าจะหมดถ้วยจะหมดจานแล้วเจ้า กิ้งกองกิ้งกอง อันนั้นเอาห้อยไว้อ่า ต้นเชอรี่เอาไว้ไล่นกเจ้าเพราะว่านกมันมากินโนยเชอรี่เนาะ นกปากแหลมๆน่ะมาตึงหวานแล้วก็มาจิกกิน โนยฮันน้อยนี่น้อยนี่น้อยแล้วก็เป็นหูเป็นหูแอเจ้า อืม กินข้าวก็ล้ำ กินอย่างก็ล้ำหมดช่วงนี้เจริญอาหาร ก็จะหมดนะ ข้าวกระติกหนึ่ง เหมาะหาป่อหาแม่มาได้เหมาะเสี่ยงขี้ ลมเย็นมากเลย ลมเย็นลมเย็น ซื้อมะเขือเทศมาลืม จ่ายตังค์เรียบร้อยค่ะ ลืมหยิบใส่ถุงมะเขือเทศ ซื้อมะเขือส้มมาเจ้าลืมว่าเจ้า จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะ ลืมกำใส่ถุง สองยูโร หกสิบบาท ปอปอปอเหี้ยง กินนักล่ำล่ะ กินนักล้ำข้าว บอกหมอกมันล่ะ ปอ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 เห็นเตอะ พอแล้วค่ะกินเยอะแล้ว เหลือนิดนึงเอาไว้ลาบ อืมไม่ใช่ลาบ เหลือนิดนึงเอาไว้คั่วพรุ่งนี้ค่ะ เหลือน้อยเดียว อันนี้เป็นหมันเด้อ นวดปลาหมึกเป็นหมัน โอเคเจ้าเดี๋ยวขอตัวอ่าเอานี่ไปเก็บก่อนเนอะเดี๋ยวเขาจะมานั่งกินเชอรี่ เดี๋ยวขอตัวอ่า เอา ลาบไปเก็บก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เอาไว้ต่อพรุ่งนี้ค่ะจะเอาไว้คั่วกินเนาะ เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยการกินเชอรี่ค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมน้องขวัญถึงเก็บเชอรี่มาทั้งๆที่ลูกยังเป็นสีชมพู สีแดงอยู่เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ทันนกค่ะนกมากินทุกวันนะคะเชอรี่แบบอืมต้องเก็บก่อนค่ะแล้วก็อีกอาทิตย์หน้านะคะฝนจะตกทั้งวันเลยค่ะ ถ้าเราไม่รีบกินนะคะปล่อยไว้สองอาทิตย์ฝนตก เชอรี่เน่าค่ะแล้วก็มีอ่า แมลงนะคะมาเจาะเนาะ เราต้องเก็บกินก่อนที่นกจะกินหมด หรือว่าแมลงจะกินหมดนะคะถ้าฝนตกลูกเชอรี่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกเขาก็จะแตกๆแบบนี้เนาะไม่รู้ว่าเห็นชัดไหม เนี่ยค่ะลูกเขาก็จะแตกๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บก่อนค่ะ อร่อย หวานมาก เห็นสีชมพูแดงๆแบบนี้นะหวานมากนะคะขอบอก กินไหมคะ มีใจก็ตามมาค่ะ อืม อมหวานอมเปรี้ยวกำลังดีค่ะ ลูกนี้สวย ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กดถูกใจ เป็นกำลังใจ ให้น้องขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆคนไปก่อนแล้วพบกัน อี พี หน้านะคะ อืม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ